สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสุดารัตน์ภักดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่นิดนะคะ ตอนนี้ฝึกสอน2อยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายประถมนะคะ ความรู้สึกของพี่ก่อนเรียนและหลังเรียน วิชาสัมมนา2กับอาจารย์อภิชาแดงจำรูนนะคะ ซึ่งอาจารย์อภิชาแดงจำรูนเนี่ยเป็นคนที่ให้แนวคิด รูปแบบ IMTEAC Model ในการ จัดแผนการเรียน การสอนนะคะ คืออาจารย์ก็จะเล่าให้เราฟังว่า IMTEAC Model เนี่ย คือเป็นสิ่งที่อาจารย์ได้จากประสบการณ์ทั้งหมดของอาจารย์เลย กลั่นกรองมาแล้วผ่าน ประสบการณ์หลายๆอย่างที่อาจารย์ผ่านมาในอาชีพครูของอาจารย์จนมาได้เป็น IMTEAC Model ซึ่งอาจารย์อยากให้เรานำรูปแบบนี้มาใช้ในการจัดแผนการเรียนการสอนใช่ไหมคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า ตอนแรกพอได้ยินบอกว่า IMTEAC Model คืออะไรอะคะงงค่ะอาจารย์ คือบอกเลยว่างงจริงๆไม่รู้คืออะไร อาจารย์ก็อธิบายให้ฟังว่ามันมี6ขั้นตอน อาจารย์อธิบายไปเราก็งงไปใหญ่ค่ะ ทีนี้ เรารู้สึกว่า คือแค่เราเขียนแผนปกติโดยปกติของเราจะเขียน3ขั้นตอนใช่ไหมคะ ก็คือขั้นนำขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปเนี่ย แค่นี้เรารู้สึกแบบโอ้ยก็รู้สึก ปวดหัวแล้วนะคะ แต่ละครั้งในการคิดแผน ทีนี้ต้องเขียน6ขั้นตอน ทำไงอ่ะ งง จนอาจารย์ให้หนังสือมาเล่มหนึ่ง ก็คือ จัดอบรมอย่างไรให้โดนใจ อาจารย์ให้หนังสือเรื่องการจัดอบรมยังไงให้โดนใจ งงไปอีกค่ะอาจารย์ คือ แบบ เราเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะอาจารย์ แต่อาจารย์ให้หนังสือการจัดอบรมมา คือเห็นหน้าปกก็ การจัดอบรม แต่มันก็คือมีเกี่ยวกับ MT อยู่ในหนังสืออาจารย์ ซึ่งแต่ตอนแรกเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่ได้อ่านเลย คือ แค่เขียนแผนแค่อะไรก็รู้สึกแบบมัน เหนื่อยแล้วอะค่ะ ทีนี้ อาจารย์ อยากให้เราอ่านบอกเด็กเด็กๆนักเรียนนักศึกษาต้องอ่านในหลายรอบนะคะ เด็กอาจารย์ก็จะพยายามเน้นย้ำพวกเรา แต่ถามว่ารอบแรกอ่านหรือยัง ยังค่ะ ยังไม่อ่าน ทีนี้ อาจารย์ก็บิ้วเราอีก พยายามจะให้เราเป็นครูที่ดี ให้เราเป็นครูแบบมืออาชีพให้ได้ ให้เราแบบ อยากให้เราไปสอนเด็กพัฒนาเด็กให้เต็มที่เต็มศักยภาพอะค่ะ ทีนี้เราก็แบบอ่ะ อ่านก็อ่าน ในหนังสือของอาจารย์คือ อธิบายเกี่ยวกับ IMTEAC Model ไว้หมดเลย แล้วประสบการณ์ที่อาจารย์ไปพบไปเจอ อาจารย์เขียนไว้แบบละเอียดมาก เข้าใจเลยว่า เป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆมันทำให้เรา ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเราควรจะ เอามาปรับใช้ ของเราได้ยังไงใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ เอาวะเริ่มเขียนแผนแรกโดยการใช้ IMTEAC Model เรื่องที่ ตอนนี้ก็คือเพิ่งย้ายมาสอนภาษาไทย เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนก็คือตอนที่ฝึกหนึ่งเนี่ย ฝึกหนึ่งพี่สอนที่ฝึกสอนที่สาธิตเหมือนกันฝึกหนึ่งพี่สอนป.3 ป.3 เนี่ย2 เดือนแรกจะได้สอนวิชาภาษาไทยส่วน2 เดือนหลังจะได้สอน สังคมแล้วก็วิทยาศาสตร์แต่ทีนี้พอฝึก2ก็เปลี่ยนมาสอนป.2 เปลี่ยนมาสอนป.2 2 เดือนแรกก็สอน คณิตศาสตร์เพราะว่าตอนที่อยู่ป.3 ที่ยังไม่ได้สอนคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ ทีนี้พอ2 เดือนหลังอาจารย์ให้จับสลากกันกับเพื่อนๆคนอื่น เราก็จับสลากได้ภาษาไทยกลับมาสอนภาษาไทยอีกครั้ง ทีนี้ก็พอเริ่มเขียนแผน โดยใช้รูปแบบ IMTEAC Model เนี่ย ก็จะเป็น ภาษาไทยเรื่อง มาตราแม่กฎพอดี ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเขียนแผน โดยการนำเอา IMTEAC Model ของอาจารย์เนี่ยค่ะมาใช้ในการเขียนแผนก่อนอื่นเลย ในการเขียนแผน ก่อนอื่นเลยต้องคิดสภาพของเด็ก ว่าเด็กของเราเนี่ยเป็นยังไงมองย้อนกลับมาที่เด็กของตัวเองก็คือเด็กป.2 ป.2 ที่โรงเรียนสาธิตรามจะมี3ห้อง เด็กที่สาธิตรามส่วนมากจะค่อนข้างคือเขาเก่งอยู่แล้ว เขาเรียนพิเศษมา แล้วผู้ปกครองเขาก็จะให้ความสนใจกับลูกเขาเป็นพิเศษซึ่งคุณจะ การสอนของคุณจะผิดพลาดต้องน้อยที่สุด เพราะว่าอย่างเช่นแค่ตรวจงานเนี้ยคุณตรวจผิดไม่ได้เพราะว่าผู้ปกครองเขาจะ ดูตลอดเวลา แล้วทีนี้ เวลาเราไปสอนนะคะก่อนหน้านี้เราไปสอนคณิตศาสตร์ก่อนหน้านี้สอนคณิตศาสตร์ ซึ่งถ้าเด็กบางคนสำหรับเด็กป.2 บางคนการเรียน สมมุติว่าเรียนการลบอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะบอกยากการลบยากค่ะ การบวกอาจจะไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าการลบเด็กจะบอกว่ายากแต่สำหรับเด็กสาธิตส่วนมากนะคะอาจจะมีส่วนน้อยที่ยังช้าอยู่แต่ว่าส่วนมากจะเรียนพิเศษและก็เรียนไปก่อนเราที่เราจะสอนสมมุติว่าเราเข้ามาสอนอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าเขาเรียนมาแล้วมันง่ายจังเลยครับครู มันง่ายจังเลยค่ะ อ้าวบางทีเรารู้สึกแบบไปไม่เป็นอ่ะ สอนไปแล้วเด็กแบบ เขารู้ก่อนเราแล้วเขารู้ก่อนสิ่งที่เราจะสอนอ่ะเขารู้หมดแล้ว แล้วทีนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบว่า เขารู้สึกเบื่อกับการสอนการที่เขาจะต้องมาเรียนในสิ่งที่เขารู้แล้วเขาเข้าใจแล้ว นี่คือ สำหรับโรงเรียนอื่นคือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่สาธิตเนี่ย การคิดแผนของพี่คือจะคิดยังไง ให้เด็กที่รู้สึกว่าเขาเก่งแล้วอะแต่เขายังอยากเรียนกับเราอีก คือ โดยที่อาจารย์อภิชาท่านก็บอกว่าการสอนเด็กต้องสอนยังไงให้เด็กสนุก สอนยังไงให้สิ่งที่เราสอนอะเข้าไปถึงในใจเด็ก โหโจทย์ใหญ่มากค่ะอาจารย์ทีนี้ก็เลยแบบ นั่งคิด นั่งคิดนั่งนึกถึงไปถึงเด็กของเรานี่แหละ แล้วเด็กป.2 อะค่ะ จะสอนยากกว่าเด็กป.3 เพราะว่าป.2 เขาเหมือนแล้วมันเป็นป.2 เทอม1ซึ่งบางคนส่วนมากยังเป็นเบบีอยู่เลยค่ะ พูดหน่อยก็ ก็ร้องไห้อย่างเงี้ย โดยที่ทั้งที่แบบคือเราจะไม่ค่อยดุเด็กนะคะแต่ว่าเด็กเขาจะคุยกันเสียงดังเขาจะเล่นกันพูดกันหรือบางคนก็ มีบ้างที่เหม่อลอยแต่ ก็ส่วนน้อยค่ะส่วนมากเขาก็จะมีความที่ตั้งใจเรียนมากแต่ก็จะคุยกันตามภาษาเด็กอะค่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงเราถึงจะทำให้เด็กสนุกจะทำให้เด็กอยากเรียนในสิ่งที่เขารู้อยู่แล้ว เราจะทำยังไงให้เขาสนุกไปกับเรา นึกถึงแผนอาจารย์ก่อน นึกถึงแผนที่อาจารย์บอกมาก็คือ6ขั้นตอนของ IMTEAC Model ก่อนอื่นเลยก็คือการเตรียมตัว เตรียมพร้อมก่อนเรียน เราจะทำยังไงให้สนุกก็คือ รูปแบบ IMTEAC Model เนี่ยใช้6ขั้นตอนแล้วก็เราจะมีเพิ่มเข้ามาก็คือใช้เกมเข้ามาช่วยทำให้เด็กสนุกไม่ว่าจะใช้เกมหรือใช้เพลงใช้หลอกล่อทุกอย่างเลยค่ะ เข้ามาในแผนของเรา ซึ่งเวลา การสอนในแต่ละคาบเนี่ยที่สาธิตจะเป็น50นาทีห้ามเลท หรือห้ามปล่อยก่อนเวลา คือถ้าเราเลทเราช้ามันจะไปกินเวลาของคนอื่นเขาก็จะมารอเรา เราต้องพยายามจัดกิจกรรมเนี่ย ให้มันทันเวลา ต้องทำยังไงให้เกมของเราเพลงของเรา ไม่ว่าจะเป็นใบงานต่างๆที่เราเตรียมมาให้จบใน50นาที คือมันเป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันนะคะสำหรับ IMTEAC Model อาจารย์ แต่อาจารย์เราก็จำได้ที่อาจารย์เคยบอกเราว่า แรกๆมันก็จะเหมือนเรายากแต่ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ต่อไปก็ ง่ายนิดเดียวอาจารย์เคยบอกเราไว้เราก็ใช่มันก็ต้องเริ่มจากยากถ้าเราทำสิ่งที่ยากได้ต่อไป เรื่องอื่นมันก็จะเป็นแค่เรื่องเล็กๆเราจะต้องทำได้ดีกว่านี้ คือปกติเนี่ยที่สาธิตพี่ก็จะมีเกมมีกิจกรรมอะไรอยู่แล้ว แต่ก็จะเป็นแค่ใน3ขั้นใช่ไหมคะ อย่างตอนพอมาเป็น IMTEAC Model เนี่ย พี่ก็จะใส่ขั้นนำอันดับแรกเลยส่วนมากพี่จะใช้เพลง เพราะว่าเพลงจะทำให้เด็กสนุก คือเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบเข้ามานั่งแบบสอนพูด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 อย่างนี้ ซึ่งปกติครูพี่เลี้ยงเราเขาก็ไม่ให้เราทำอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาอ่านแผนของเราแล้วมันต้องมี กิจกรรมมีอะไรทุกอย่างต้องให้เด็กมีส่วนร่วมให้เยอะที่สุดอยู่แล้วค่ะ แต่ทีนี้พอมี6ขั้นตอนขึ้นมาก็เพิ่มความ นั่นขึ้นไปอีก ทีนี้ พี่ก็ใช้เพลง หลายเพลงเลย อย่างเช่น เพลงที่ใช้ก็เพลงแรกก็คือออดแอด ดีหน่อยค่ะ โชคดีหน่อยที่สาธิตเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์อะไรเยอะ พร้อมสื่อทุกอย่างพร้อมจอ LED อะค่ะ จออย่างใหญ่เท่ากระดานเลย เราก็จะเปิด YouTube เลยออดแอดออดแอดมีท่าเต้นประกอบด้วย เด็กก็ลุกขึ้นเต้นร้องเพลงสนุกสนานกันไป ต่อด้วยเกมใบ้คำเราก็จะใบ้แล้วให้เด็กตอบ เด็กก็จะสนุกไปกับเรา พอเราเล่นเกมใบ้คำเนี่ยค่ะ เด็กเขาจะ สิ่งหนึ่งที่เด็กสาธิต คือการของแต่โรงเรียนเนี่ยคือมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่อื่นเขาเป็นยังไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่สาธิตเนี่ยเด็กทุกคนเขาจะแย่งกันตอบคำถาม เราจะมีประสบการณ์จากตั้งแต่คณิตศาสตร์ตั้งแต่สอนคณิตศาสตร์แล้วแหละ ทีนี้เราก็มาปรับใช้พอเราเริ่มรู้แล้วว่าปัญหามันคืออะไร เพราะว่าเด็กจะแย่งกันตอบ เด็กบางคนเนี่ยไม่ได้ตอบร้องไห้เลยนะคะที่สาธิต แต่ทีนี้พี่ก็จะเป็นเอาเป็นบัตรเอ้ยไม่ใช่เป็นฝาขวดน้ำอะค่ะ เอามาเขียน เลขที่1ถึง อย่างห้องพี่ที่พี่ประจำชั้นอยู่จะมี39คน เพราะว่ามีเด็กพิเศษด้วยอีก5คน แต่ถ้าทั่วไปห้องอื่นก็จะมี35คน แต่ที่ห้องพี่ประจำชั้นอยู่จะมี39คน เพราะว่ามีเด็กพิเศษด้วยพี่ก็จะเขียนเลยเอาฝาขวดน้ำเนี่ยค่ะ เขียนเลข1ถึง39แล้วก็เอาใส่ในกระติบข้าวเหนียว มันก็จะพอเด็กเห็นกระติบข้าวเหนียวจะรู้สึกแบบอะไรอยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ยค่ะ พอจับเลขที่ก็คือเป็นการสุ่ม เด็กก็จะไม่รู้สึกว่าบางทีถ้าเราเรียกชื่อเลยอย่างเงี้ย เด็กอาจจะรู้สึกว่าลำเอียงหนูไม่ได้ตอบเลยไม่เรียกหนูเลยค่ะอะไรเงี้ย แต่ทีนี้พอเราสุ่มอย่างเงี้ย เด็กก็จะรู้ว่าไม่ได้ลำเอียงใคร ไม่ได้แบบเอาคนเก่งคนอะไรตอบอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการสุ่ม แต่เราก็พยายามสุ่ม คนที่เราสุ่มแล้วเราก็จะเอาออก แล้วก็จะจับใหม่เฉพาะคนที่เหลืออยู่ แล้วก็ พอเราเล่นเกมเด็กตอบคำถามเสร็จแล้วเด็กก็จะสนุกสนาน แล้วก็จะได้ความรู้ในนั้นที่เราแทรกเข้าไป ทีนี้พอ พอเราจัด ใส่เข้าไปพอขั้นสรุปพี่ก็ยังต้องใช้เพลงอีกนะคะ พอจัดไปครบเรื่อยๆจนถึง6ขั้นพอขั้นสรุปพี่ก็ใช้เพลงนี้เลย ลามาลิลาสมมติว่าพี่สอนเรื่องมาตรากฎใช่ไหมพี่ก็บอกลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยมาตรากฎแล้วก็เด็กก็จะหยุดแล้วก็เด็กก็จะพูดมาตรากฎกฎคนละคำ เด็กสนุกเด็กแบบอยากจะร้องต่ออยากจะพูดมีคำเยอะแยะเลยที่เขารู้ที่เป็นมาตรากฎที่เขารู้อย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบเด็กสนุกไปกับเราแล้วก็สิ่งที่ได้จากที่เราพอเรา จัดครบ6ขั้นตอนอย่างที่อาจารย์สอน มันได้ผล เด็กที่เขาเก่งมากๆมันจะมีเด็กคนหนึ่งที่เก่งมากๆเขาจะนั่งเขาบอกรู้แล้วรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเราเนี่ยเขาสนุกไปกับเรา บางทีแม้กระทั่งที่เราแบบเราเอาดาวมาแจกนะคะสะสมดาวเงี้ยพี่ก็ทำมาแล้ว สะสมดาวถ้าใครได้10ดาวมีของรางวัลให้หรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีสะสมดาวเด็กที่เขาเก่งแล้วเขารู้สึกว่าอะไรไม่เห็นอยากได้เลยแค่ดาวเองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะตอบคำถามก็แต่ตอบคำถามแรกดาวเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะสนใจแต่พอเอาความสนุกสนานเข้ามาเล่นเกมเข้ามาการมีส่วนร่วมของทุกคน เขาสนุกทุกคนสนุก การเรียนในวันนั้นสนุกพอจบคาบแล้วเขาสนุก พอเราให้เขาสรุปเขาก็สรุปได้ทุกอย่างแบบไม่มีใครง่วงไม่มีใครแบบ บ่นว่าแบบรู้แล้วค่ะเขารู้สึกว่าเขากำลังเล่น เขากำลังแบบเล่นเกมเขากำลัง มีความสุข เขาไม่รู้สึกเป็นการเคร่งเครียดเรารู้สึกว่านี่แหละคือผลจาก MTEAC ของอาจารย์ได้ผลจริงๆค่ะแล้วทีนี้ สิ่งที่ได้กลับมาเป็นยังไง มันเป็นความของคนเป็นครูไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกหรือเปล่าแต่พี่รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่คนเป็นครูดีใจก็คือเวลาที่เราสอนแล้วเด็กมีความสุข เด็กคือแบบได้ความรู้จากเราไปนั่นคือสิ่งที่เราสุขใจที่สุด สุดท้ายก็คือ ต้องขอบคุณอาจารย์อภิชาแดงจำรูนะคะที่แนะนำเทคนิคดีๆสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากจะเป็นครูที่ดีโดยการใช้รูปแบบ IMTEAC Model ของอาจารย์ขอบคุณจริงๆค่ะอาจารย์